สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สุวรรณภูมินะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเช้า เช้าตรู่เลยนะฮะ นี่หกโมงกว่าๆนิดๆนะครับ ผมก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อน พูดแล้วหายใจไม่ออก นะครับ ก็วันนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดยโสธรนะฮะ ที่เลิงนกทานะฮะ เป็นลูกค้ารายใหม่ของบริษัทเราอีกแล้วนะครับ สำหรับลูกค้ารายนี้ก็เป็นหนี้ปกตินะฮะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นหนี้ปกติ แต่ว่าเตรียมตัว ที่จะรับกับวิกฤตเศรษฐกิจขนาดนี้ที่มันจะซึม ไม่รู้จะซึมไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ลูกค้าก็จะเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ก็เลย อ่า ตกลงปลงใจนะฮะ ว่าจ้างบริษัทผมให้เป็นที่ปรึกษา ในการที่จะ อ่า เข้าไปคุยกับธนาคารไว้ก่อนนะ เตรียมทางหนีทีไล่ หาแนวทางที่ดีที่สุดให้กับธุรกิจของตัวเอง นะครับ บริษัทเราก็ยินดีรับใช้แล้วก็ทำ เต็มที่สุดความสามารถนะฮะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่า สำหรับเคสเนี้ยนะครับ มันเป็นเจ้าหนี้เนี่ยเป็นธนาคารรัฐ นะ ลูกค้ามีสองเจ้าหนี้กับธนาคารรัฐทั้งสองเจ้าเลย นะครับ ซึ่งธนาคารรัฐเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะ เจรจาเงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะยาก มันไม่ยืดหยุ่นเท่าไหร่นะฮะ สู้ธนาคารเอกชนไม่ได้ นะ แต่ว่าก็ ทำเต็มที่ให้กับลูกค้า นะครับ อ่า ระหว่างนี้ระหว่างรอขึ้นเครื่องก็รายงานตามนี้ก่อนนะ เดี๋ยวถึงจังหวัดอุบลแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันว่าภารกิจวันนี้ของผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สนามบินอุบลแล้วนะฮะ ก็กว่าจะเข้าได้ก็ต้องเช็คอินกันวุ่นวายเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ทาน ไม่ได้ทานอะไรบนเครื่องบินนะฮะ เขาไม่ เขาไม่เสิร์ฟบนเครื่องนะ แต่ว่าเขาจะเอามาแจก เดี๋ยวเราก็มานั่งทานกันตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเสียนะฮะ เสียดายแย่เลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นสปาเกตตี้ไข่เค็มนะฮะ กินก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะเสีย
เที่ยวบินที่สามสองหนึ่ง ดีสามสองหนึ่ง
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ ภารกิจวันนี้นะครับ เซ็นสัญญากับลูกค้าเรียบร้อยนะฮะที่จังหวัด ยโสธรนะครับ ก็ลงเครื่องมาจากจังหวัดอุบล แล้วก็ขับรถกันมาที่ยโสธรนะครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อย ขอข้อมูลเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพไปตั้งหลักสัก สองสาม วันนะ เราก็จะเริ่มปฏิบัติภารกิจกันต่อนะฮะ ช่วงนี้ก็งานเข้าบริษัทค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะมึนๆเล็กน้อย แต่ว่าต้องกลับไป คือถ้าเกิดเรากลับไปที่ออฟฟิศแล้วเราทำข้อมูลของลูกค้าแต่ละรายนะฮะ ทำเป็นแฟ้มตั้งแฟ้มไว้แต่ละรายนะ เราก็จะ ไล่เรียงลำดับให้ลูกค้า แล้วก็เราจะรีบเข้าไปเจรจานะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ คือ เราต้องรีบรู้นะฮะทุกเรื่องของลูกค้าก่อนแต่ว่าไม่ต้องรีบเจรจาค่อยๆเป็นลำดับขั้นนะการเจรจานี่ไม่ต้องรีบนะอ่านะก็สำหรับวันนี้ภารกิจผมเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยว ขับรถกลับจังหวัดอุบลนะฮะเดี๋ยวจะลองดูว่ามีอะไร อร่อยอร่อยจะ ให้เราทานแวะทานหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอดูกัน นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านปลาจ๋านะครับที่หาดคูเดือนะฮะ ริมแม่น้ำมูลนะฮะ ครั้งที่แล้วมาไม่ได้มานะครับวันนี้ก็ จัดเรียบร้อยนะฮะหาด คูเดือนะฮะ มาที่นี่ต้องกุ้งเต้นนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับอาหารมาแล้วฮะอันนี้ก็คือ ลาบปลาบึกนะฮะอันนี้ก็ส้มตำ ส้มตำไทยส้มตำไข่เค็มนะครับ แล้วก็อันนี้แหละที่เขาให้มากินนะกุ้งเต้นนะกุ้งเต้น นะเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับไม่เดี๋ยวไม่ได้กิน <laughs> อุ้ยกระเด็นมาตัวแล้ว เดี๋ยวนะครับ เข้าปากเลยครับ มันเขย่าเขย่านะอืมเต้นเนี่ยเลยเนี่ย นะ โอ้โอ้โอ้ออกมาตัว ออกมาตัวออกมาตัว นะครับ เข้าปากก่อน โอเคขอกินเลยนะครับ ฮะหลังจากที่เราเขย่าเรียบร้อยนะฮะก็สลบกันไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มรับประทานแล้วนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า รอมานานละ ขอสักคำนะ อุ้ย สุดยอด สุดยอดเลยครับ โอเคกินละ ครับทานอะไรเผ็ดๆเสร็จแล้วก็ ขยับมาใกล้ๆนะฮะก็จะเป็นร้าน มองมูลนะฮะก็คือมองแม่น้ำมูลนั่นเองนะครับเป็นร้านกาแฟนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอะไรหวานๆทานกันนะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว เผ็ดมากทรมาน ผมจะตายให้ได้เลยนะเผ็ดชิบเอง โอเค อันนี้นะบรรยากาศร้านก็สวยทีเดียวเชียว นี่นะ มาดูข้างในกัน ครับก็ปิดท้ายคลิปนี้ที่ร้านมองมูลนะครับอยู่ริม แม่น้ำมูลนะฮะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ มาที่ จังหวัด อุบลนะฮะลงเครื่องบินที่จังหวัดอุบลแล้วก็ ขับรถกันไปที่ยโสธรนะครับแล้วก็มาจบที่อุบลขึ้นเครื่องบินกลับนะครับกรุงเทพวันนี้ นะครับนี่ก็บรรยากาศร้าน ครับก็สำหรับทริปนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะลูกค้าของผมรายนี้ก็เป็นลูกค้าที่ จัดว่าธุรกิจยังไปได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะจัดแจงจัดระบบระเบียบ ปรับโครงสร้างทางการเงิน นะครับระหว่างที่ เรายังพอไปได้อยู่แต่ว่าเศรษฐกิจมันเริ่มฝืดเคืองนะฮะก็อยากที่จะ เขาเรียกว่า structure วงเงินใหม่นะครับระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะฮะ ให้ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้รับได้นะครับแล้วก็ลูกหนี้ ก็รับได้แล้วก็ไปกันได้ยาวๆนะครับก็ภารกิจวันนี้ก็ เรียบร้อยนะฮะเตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้ว นะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ อาหารอร่อยแต่เผ็ดมาก ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนที่แนะนำมานะฮะว่าต้องมาทานที่ อ่า อะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้ละบ้านครูเดือนะฮะบ้านครูเดือใช่ไหม ครูบ้านเดือหรือบ้านครูเดือสักอย่างจำไม่ได้ละนะ <laughs> นั่นแหละมาทานกุ้งเต้นกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณครับ